ถุงมา
ครับ พบกับ Ep 3ครับ อีกคลิปหนึ่ง นั่นแหละปลาช่อนใหญ่อยู่ข้างหลังนั่นแหละเออนั่นนั่นนั่น ไหลออกมาเออ นั่นติดแหแล้ว
กินได้ถึงสิ
เออเอาแนวมาใส่บาดนี้
ปลาสองมือแล้วน้องจะถืออย่างไรเขา โมโหถือบ่จับปลาสองมือก็ถือจังซี่ที่นี่
เออ
ไล่ทั้งคนออกมาหาทั้งมุมเลยไล่ทั้งมุมเลย นี่ไม่เอากวนๆแล้วมันออกมาแล้ว
บ่เหลือ ไปหมดแล้ว ว่าง ว่างก็คือบ่ทันว่าง
นี่ว่าถือไม่ทัน
นั่นๆๆๆอยู่ที่นี่
หัว
เอาที่พอดีเลย
นี่นะ
ถ้าแม่นบ่หลอดบัดนี้ก็บาดนี้
เขา ของเขา
เอา
ออกตาได้เถอะ
<laughs> แหห่าง เออ
ออกตาได้ดี
โอ้ยตัวนี้
ใหม่ได้สิฮักเลยนะ
ของข้างนี้มันก็ออกไปทางพุ่น
นี่มันนั่นวานเอาลงมันสิปึ๊บปับปึ๊บปับนั่นเฮ้ย
บ่ทันได้ติ้งขิงแล้ว
ไม่คือได้สอนเราในเขาเอาใหม่
โอ้เอาอีกนะ
พูดอันพูด มา เจ้าอันพูดเนาะ
ป้าไม่ไทย
คนละตู้สองตู้
โอ้
ตัวเอง
ยกขึ้นเบิ้งวิท
เอง
ยกโชว์แหน่เบิ้ง ยกว่ายกโชว์
ยกโซ่
อืม
ต้น
เออ
เฮ้ย
เออ เฮ้ยโอ้ ขนาดได้
โอ้ย
สามถุงเลยนี่ ยังบ่อันนั้นอยู่
กลุ่ม
ปลากลุ่มปลาหัวแข็งเนาะ ปลาช่อน สารพัด ปลา
สารพัดไม่จะได้เขาสิตอบขึ้นมา
ก็วันนี้มีพวก
ระวังแต่ว่าป้าสารพัดนี่เขาสิตอบขึ้น
ปรากฏแต่ว่าปลาขะแยงบ่พอเนาะ
ปลาขะแยงมันบ่อยู่ดอก
บ่
บ่ค่า
อืม
เหียนี่บ่ค่าคันค่าปลาขะแยงนี่ตึ้ม
ข้าจะป้าขะแยงไงเถอะล่ะ
น่าจะปรากฏ ว่า
เนี่ย
เนี่ยก็เขาตั้ง
จังได๋ย่อนี่เลยเล่นย่อนั่นบ่
อันไหน
โอ้น้องยอกโ
นี่เอาพูด ตัวนั้นสิดีกว่า
ของพุ่นน่ะ
ตัวนี้มันโขก
โอ้อยู่นี่นะ
ดิ้นโทโลอยู่บนหันบนใหม่หลายๆนะ
ตื่นเย็ดต้อง คอยเย็ดจะสิเอาได้ป้านี่เมือดมือ อันย้อนนี่อันเดียวนี่เมือดมือเลยแหละ
บ่มืดมือมามือใหม่จิ
ให้ปลาคอคือบ่เข้าบ่ทันเห็นอยู่
นั่นเห็น
มันโอ้มัน
โอ้ตัวนี้ก็ค่าคือกัน นั่น
ข้าเหียที่มันซักหัวกระเทียมใส่ดิ
ต้องให้มันเหงาก่อน
นั่นกูว่าแล้วยัง
โอ้ยอย่าว่าเด้อปลาขาวปลาขาวนี่ ยากจังเลย
ก้อยเพียขมเลยแม่นบ่ผู้ซอย
ฮะ
ก้อยปลาขาวเพียขมเลยแม่นบ่
ปลาคุยลาม ปลาคุยลาม
เอาตัวนี้ไปเลย
นั่นรุดจ่อย ปลาหน่อย
คุยล่ามซื่อๆกับไข่อยากจะเป็นคุยล่าม
อันนี้ปลากลุ่ม ปลาเก่งบ่เห็นหลายวะ
เนาะปลาเก่งบ่ค่อยมีเนาะคิดว่าปลาเก่งหลาย
ไปเอ๋ไป
มื้อวานก็เอานะนี่
เอามือก่อน
เอามื้อก่อนแม่นบ่
ก่อนแต่ว่าคนละหม้อง
สองมือ ผ่านมาสองมือ
มื้อนั้นเอาได้เอายอหนึ่งเนาะ
เอายอเดียวได้
เครื่องถังตัวนี้
เออ
เลยคนละถังสี
ไปคนละถังสีเนาะ
อืมเอ้ย
สั่งป้าหน่อยบ่ป้าหน่อยบ่ได้สั่ง
<laughs>
หลุดออกไปใส่
ปลากระเปือตัวนี้ปลากระเปือ
หลุดออกไปใส่
เนี่ยเขาเอิ้นว่าปลากระเปือ
เออ
ป้าหน่อย
ปลาคุณเปอร์เด้อ
มันอักกินคนเดียวเว้ย
เออตัวนั้นคือ
โอ้ยอักกินเสยว่ะ
คือมันอากินผู้เดียว
โซ่ได้เลย
โชว์
เออ
เออ ใส่เอาไว้ข่อยเด้อหมู่เจ้าเฒ่าแล้วหมู่เฒ่ากินบ่ได้ <laughs> บ่มีแข้ว
ก็คนหน่อย
โอ้ยเอายอนี่นั่นดอก
ตัวนี้แหละมั้ง
จะเป็นยอปลาคอครับ
บ่
10 กว่าโล
อืม
ไปเอาเป็น20พุ่น
บ่
ปลาคอน่ะ
อืมบ่อุ้ยบ่บ่จ่อย
วันนี้เอาวันนี้นี่เด้อให้วิทย์โทรบอกเอามาถ่ายคลิปเนี่ยโอ้ย
โอ้ อุ้ย โอ้ยก็มื้อนั้นซะจนค่ำจนมืดเนาะ
ลงคลิปอีหยังอ่ะ
บักต้นขี้โกงเว้ยอัก
คลิป YouTube คลิป
ปากนะเพิ่นจับได้
ขอหน่อย
แม่น
น้ำปากมันสิเตือนมันนี่หาว ว่าแต่อิแตะพาซิ่ง
อืม
แม่นบ่
แม่น
นี่เด้ใหญ่
เอออยู่ทางนอกแหบ่เดี๋ยวนี้
หัวละหาย
ทันบ่
ทัน
เออ
ไอ้ซ่อนกัง เก็บไปซะเลยบ่ ไอ้ซ่อนกังนี่ว่า เฮ้ย
เออ
โอ้ยเกือบออก
ป้าเขาเผาหมดแล้ว
นี่ หักคอเลยมึงอยากดินหลาย
เอาตัวนี้แล้วก็ลากเลย
เศร้าดินบ่บัด
เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วเอาลาก ลากร่างเขาเลย
เออแม่นอยู่สิสาย
เนี่ย
เนี่ย
เออก็เอาตัวนี้แล้วก็อ้อมต้ออ้อมต้อเขาติละบัดนี้จับเอาปลาติเนาะ ใส่ถังโฟม
เอาด่างเขาหลากด่าง
หลากด่างเลยงมปลาก่อนข้าวหนึงปลาคอมันไหวอยู่
เอ้ยอย่าว่าแต่ปลาคอนะปลาขาวกับว่า
เขาปึ๊ดบาดเดียวหาย
แผนบ่ทันลงดีเลยนี่ ปึ๊ดบาดเดียวก็หาย
พี่ไห
ในจุดที่เอาปลานี่ก็คือเส้นไหลลงห้วยใหญ่เนาะ ตอนนี้สะพานบ้านหนองแวงคำผงครับ สะพานปูนใหญ่
ตำคน
ในนี่เขามีซื้ออยู่บ่ผู้ซอย
ฮะ
มีซื้อว่างอยู่บ่โอ้ยมันโดดขามออกไปได้ซื้อไหม
วังหิน
วังหินนั่นนี่
ป้าไม่ยังมันสิโดดขาด
เอา
ปลาหัวแข็งจริง
มันโดดขามไปได้ซื้อเมื่อกี้
ย้อนรักตัวนี้เนี่ยต่อไปกูสิ
คือพ่อเฒ่าเขาเอิ้นว่างอิหยังนี่
สู้กับรักตัวนี้เลยครับ
นี่วะ
จะบอกรักตัวนี้
ตาม
มันตามกระบู
ว่างหยัง ว่างทดศอก
ทดวันทบศอก
บ่โอ้ว่างทบศอก
ทบศอก
กูคือบ่พอนะเขาว่าบ่
แต่ละห้วยแต่ละ อ๋อแต่ละห้วยแต่ละหนองเขาก็มีซื้อว่างซื้อหนองเขาได้เนาะ
วังหินนี่
อืม
วันทบศอก
อืม เออ
มันเสา
เออ
บ่แม่นไอ้แหมอยู่ไส
ได้หน่อยอยู่
มันอยู่กลางแห
ถือว่าบ่ผ่านต้องเป็น
บ่ผ่านยอดอยู่บ่
บ่ผ่าน
มันน้อยสิดอก
บ่ผ่านก็ต้อมเขาเบิ่ง
ตอบผมก่อน
ป้ามันตัวน้อยหลายมันตัวใหญ่
สำหรับคลิปนี้ก็ Ep 3ครับ ฝากติดตามคลิปน้ำเด้อครับเว้ย พาชมปลาไปเรื่อย
มันหักศอก
ๆอ๋อ
ใต้ห้องกระเลนเขาว่าขอนแต่
<laughs> แต่ละห้วยแต่ละหนองแต่ละวังนี่ก็มีซื้อมี แล้วแต่วังใดวังใดหมานเขาก็เอิ้นวังนั่นแหละมา
เขายังไง เข้าบ่ทันเห็น
กูที่บ่พอเลยกูได้ปลาสามตัว
ออกสิ
ปลาเนี่ยปลาขาว
เออตัวบ่อย่างมันออกตาได้สิเนาะ
แต่ตลอดบ่บ่
ปลาสีบัวไหล
มุดจากน้ำ4 ศอกนี่นะเอ้ยมุดจากน้ำ3 เมตรนี่6 ศอกนี่
ป้ารุ่นนี้
น้ำห้วย
บ่ลงดอก
<laughs> เอาไม้สักแล้วก็ดันลงไปแล้วก็ดึงลูกได้แค่นั้นเองเด้ นอกนั้นก็ขึ้นมาแล้ว เออ น้ำ
โอ้ คันมัน
3 เมตร
ว่าเอาไปเปรียบเอาหลอบมาใส่ไว้ เออ มันเอาหลอบใส่ไว้นี่ เอาด่างลูกด่างหุ่มไว้สิ
เออ เออ
เนาะ เอาหลอบใส่ไว้เลย
แต่ว่าส่วนมากมันสิไปเพื่อแล้วก็มันสิเปิดออก พยายามสิดูดออกได้ทั้งข้าง มันบ่คือผ้าเขียว มันบ่คือผ้าเขียวที่เฮาเฮ็ดเป็นตรงไว้เลยแหม
แม่น
หยิบเฮ็ดเป็นอันนั้นไว้ เฮ็ดเป็นถุงไว้เลย
ง่าไว้เลยเนาะ
แม่น ให้มันดูดเข้าไปเลยนะ
คือสิดีคือกัน เฮ็ดเป็นง่าไว้
พวกไหนจ่อย
มันขึ้น ขึ้นเอาง่ายอยู่ นั่งเป็น
แม่น บ่ได้มุด
นี่ปลาคอมันอยู่ตื้นสุดหรอก แล้วได้ ก็อยู่แต่มือแรกเนี่ย
เอ้ย
แล้วแล้ว
นั่นนั่น
นั่นแหละ กูตำอยู่นั่นแหละกู
อ้าย อยู่ อยู่ อีพ่อกูอย่ามาใกล้เด้อ อย่ามาใกล้เด้อ ปลาสลาม สลามบุก ไปแล้ว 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 โอ้ย ไปแล้ว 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 สลาม
ปลากลุ่มกับแม่งามอยู่เด้ ปลากลุ่มก็ได้เนาะ
ไอ้ ไปบ่ได้จ่อย โอ้ย กูจะเขาจะกูบ่คูบแห้งมื้อนึง
นี่ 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 เด็ก
เอามันปอแปก
แม่นบ่
ปลาหยังเลยกู
ไห้หัวมัน
นี่ หังมันหัง
ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเบิ่ง โอ้ย ปลาสลามบุก ปล่อย
จับปอแปกคนนี้ก็หาย
มันดังว่าจะ โอ้ย ปลาอิหยังมันกินใส่นั่นนี่
หยังเนาะ ลงไป
โอ้ย ปลาใบไม้
หาย ปลาตัวนั้นหายเลย แต่เหยียบหาบ่ได้ก็
โอ้ย เออ จะได้เอาดิ
นี่ล่ะปลาตัวนั้น ปลาตอกตัวนั้น
แม่นปลาตัวนี้
จับ กูก็สงสัยอยู่ว่า ตัวเดียว ว่าคือปลาตอก
ตัวนี้ โอ้ ปลาสลามตัวนี้ออกยากเลย
ห่างยัง
ห่างเอียงบ่ดิ
หักกิน
คนให้ปลา
ถ้าหักเอียงนั่นแล้ว
คนอยู่ไหนมันนั่งอย่างซั่นมันก็สินั่งคดขาอยู่
โอ้ ปลาเว้ย เอาใส่ เอาตัวนี้ไปเนี่ย นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ในมือเอาเนี่ย
ปลาไม่อยากปรากฏนะ
บ่ นี่ เดี๋ยวมือลงมาดิ นี่ นี่ มันก็ปลาตกปลาเขาน่ะ ลงอีกหรือว่าคือมัน
ห่างห่าง
รอดแหได้นี่ อันนี้รอดแหได้
ลงเนาะ
สบายดี
แหได้แล้วก็แหอินบ่รอด
แหอินบ่รอด รอดแหได้
แหได้รอดได้ แต่ว่าแหอินบ่รอด
ครับ ขอบคุณครับ ติดตาม EP 4 ต่อครับ <laughs>